ริงๆ อันนั้นก็ใช่นะครับอันนั้นก็ใช่แต่ว่า เขาเขาคงไม่ได้เรียกพ่อครัวมั้งนะครับเขาคงไม่เรียกนะเออ ใช่ฝั่งเรานี่ไม่ต้องพูดถึงอะถ้าถ้าเราเล่นถ้าเราไปทำอะไรใครทำให้คนอื่นเขาออกมาโวยวายออกมาร้องเรียนเนี่ย โอ้โห เอฟ ซี ไม่รู้จะหาที่อยู่กันยังไง <laughs> นะ หาที่อยู่กันลำบากนะมันเล่นเละเทะเลยล่ะพูดง่ายๆเล่นล้อมกรอบเลยนะลุมกัดชนิดเรียกว่า เอ่อ ไม่มีที่ปะอะนะครับปะไม่ได้ต้องซื้อใหม่มันพุนไปหมด เออมันเล่นพุนแน่นอน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแอดเข้าใจนะว่า มันน่ามีมีแหละนะครับมีปัญหามีอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ก็เงียบไง ก็บอกแล้วถ้าฝั่งมันนะมันไม่มีได้ข่าวหรอกถ้าเรื่องไอ้โกงเขานะครับถ้าเรื่องเอาเงินเข้ามานู่นนี่นั่นน่ะมัน มัน เห็นไหม ถ้าเป็นฝั่งเราเป็นไงโอ้โหแค่มันได้แค่คำว่าระแคะระคาย รู้บ้างไม่รู้บ้างไม่ชัดเจนแค่นี้มันก็พอเพียงแล้วที่มันจะออกมาเล่น พอเพียงแล้วแค่นั้นแหละก็ก็เอามาแล้ว แล้วอันนี้มันโจงขึ้นแค่ไหน นะโจงขึ้นแค่ไหนคดีก็โดน มีคนออกมาโวยวายก็เยอะ มันยังเงียบเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าคุณแม่สุมนนะครับ ได้เลยครับพักผ่อนเถอะครับคุณแม่นะครับพักผ่อนได้เลยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พักผ่อนก่อนเถอะนะครับ ใช่ครับผมคุณชนธิดานะครับ บอกง่ายๆ เอฟ ซี นะครับ ถ้ามันเห็นเราโดนอย่างเงี้ยนะโอ้โหนะครับ หาที่ฝังไม่เจอเอาง่ายๆนะมันเล่นเราหาที่ฝังไม่เจอแน่นอนโอ้โหนะมันใส่ไม่ไม่รู้แหละนะครับถ้าเราพลาดมาแบบเนี้ย แล้วมีคนร้องเรียนโวยวายกระตู้หูแบบนี้โอ้โหนะครับ สนั่นเล่นเป็นเดือน ขุดคุยไม่ต้องพูดถึงนะมันอาจจะไปจ้างรถแมคโครมาขุดเลยก็ได้ เออ อาจจะไม่ไม่ใช้เสียมขุดเองใช้รถแมคโครขุดเอาเลยอ่ะนะคนพวกนี้มันมันเล่นเราอย่างนี้อยู่แล้ว แต่คราวนี้พอเป็นฝั่งนู้นนะโอ้โหเป็นไงเงียบกริบ เงียบมันเป่าสาก <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะพูดกันมันเหมือน เหมือนเข้าสู่สภาวะปกติธรรมดาธรรมดานั่นเองใช่ชัดเจนไหม เออ ใช่ครับผม เปียกแน่นอนรับรองได้เปียกแน่นอนแต่แต่พอ พอเรารู้ของมันเนี่ยนะเราก็ต้องออกมาพูดสิมันเป็นเรื่องจริงไง เออมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็พูดแต่มันก็พยายามจะไม่พูดนะมันไม่ต่อเติมจากเรานะ <laughs> เราพูดไป พูดกันไปฝั่งเดียวนะฝั่งมันก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะอะไรเออ ไม่รู้มันจะเอาข้อไหนมาโต้แย้งไง ใช่ไหม เออมันเคยโต้แย้งไหม ถ้ามันผิดเนี่ยไม่มีเงียบกริบ เงียบสนิทครับ มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้องเท่านั้นเอง เอฟ ซี เงียบสนิทเลย เขาเรียกว่าเงียบสงัด เออเสียงจิ้งหรีดร้องมีแค่นั้น เออมันจะไม่ออกมาโต้ตอบ แต่ถ้าลองมันไม่ผิดสิโอ้โห เอฟ ซี เอ้ย มันสวนไม่ยั้งอ่ะไม่ไม่ต้องพูดถึงหรอก เออหาหลักฐานมาเด้มันจะพูดอย่างนี้เลยหาหลักฐานมาเด้เออถ้าแน่จริงอ่ะนู่นนี่นั่นมันจะท้าอุตลุดอ่ะ แต่อันนี้มันท้าไม่ได้ไงหลักฐานก็ไม่ต้องถามไง เอฟ ซี เออ นะ ถ้าไม่มีหลักฐานอ่ะเขาจะโดนได้ยังไง ใช่ไหมมันชัดเจนอยู่แล้วมันถึงไม่กล้าออกมาพูดอะไรอ่ะพูดก็เข้าตัว เป็น เอฟ ซี ที่ยืนเนี่ย ฝั่งเขามาตลอดนะ มันนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี นะ มันก็เลยมันก็เป็นแบบนั้นไงถามว่ามาตรฐานเดียวกันไหมไม่มี มันไม่ได้ใช้มาตรฐานคือมันใช้มาตรฐานของมันเอง <laughs> นะ มาตรฐานของมันก็คือ ฝั่งเราผิดฝั่งมันถูกแค่นั้นเองง่ายๆไม่ยากอะไรคิดกันสั้นๆว่าฝั่งเราเนี่ยไม่มีคำว่าถูกมีแต่คำว่าผิดเห็นไหม ชัดเจนไหม เออแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปถามว่าเราจะทำถูกไม่มีถูกสักเรื่องมีแต่เรื่องผิดทั้งนั้น อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเออ แต่ของมันเนี่ยทำดีหมดทุกอย่างก็ถูก แต่ว่าคดีมันเยอะเหลือเกินนะ <laughs> แปลกไหม เออคนทำดีทำไมคดีมันมีเออคิดกันง่ายๆ เอฟ ซี ทำไมคดีมันมีเออคิดกันง่ายๆ เอฟ ซี นะไม่ใช่เราจะไปใส่ร้ายก็ไม่ใช่นะเออของเขาเกิดของเองเกิดขึ้นมาเองก็คือการกระทำของเขาเองเท่านั้น เราไม่เกี่ยวเราไม่เป็นผู้กระทำให้เขาเลย ไม่เกี่ยวเลยนะครับเขากระทำของเขาเอง สร้างตัวตนของเขาเองสร้างเรื่องสร้างราวของเขาเองนะครับสร้างปัญหา อ่าสู่สังคมเอง พอโดนเข้ามาก็ อ่ารับบริจาคแล้วนะรับบริจาคแล้ว เออเห็นไหมขอ เอฟ ซี ละ ลำบาก เอฟ ซี แอดไปฟังมันวันนี้นะ เชื่อป่ะไปฟังฝั่งมันว่า มันบอกว่าอะไรว่าทำผิด ทำตัวเองทำผิด แล้วยังลำบาก เอฟ ซี อีกนะเออลำบาก เอฟ ซี อีก มันว่าอย่างนั้น แอดก็เลยงงอ้าว เฮ้ยมันพูดอย่างนี้มันก็ด่าตัวเองนะสิใช่ไหม เออถ้าพูดแบบนี้ก็ด่าตัวเองสินะเพราะว่าฝั่งมันก็ทำประจำอยู่แล้วก็คือ ทำเองผิดเองแต่ลำบาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ช่วย อ่านะเออมันก็ด่าตัวเองอะสิใช่ไหม เพราะว่าอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย ลงมันได้เลยเพราะอะไรก็มันทำประจำไง อ่าชัดเจนไหม ไอ้ไปฟังมันมามันบอกว่าเดี๋ยวก็เปิดรับบริจาคอีกมันว่างั้น อ่ามันก็ว่างั้นเดี๋ยวก็เปิดรับบริจาคอีกเอาทำไม อ่าพอเวลาทำ ทำความผิดเนี่ยเดือดร้อน เอฟ ซี ทุกที เปิดรับบริจาค เอฟ ซี ก็ต้อง บริจาคให้ช่วยเหลืออีก ไอ้นี้เราก็เลยงงเลยว่าอ้าว มันนี่ว่าแบบนี้ก็คือมันแหละเพราะว่าแต่ละครั้งที่มันมีปัญหานะมันก็เปิดนะครับมันก็ขอจาก อ่าบางทีทำของขายบ้างก็ไม่ทันนะครับมันไม่พอ อ่ารับบริจาคใครจะช่วยก็มาช่วยมานะครับเปิดรับบริจาคอย่างเงี้ยมันก็ทำมาตลอดแบบนี้อยู่แล้ว อ่าช่วยเหลือกันมา ทั้งอ่าฝั่งเดียวกันก็ช่วย เอฟ ซี เขาก็ช่วย คือพยายามจะเอาออกมาให้ได้ มาให้ได้รับอิสรภาพก่อนแล้วก็ว่าสู้กันไปตามขบวนการ เห็นไหม มันชัดเจนด้วยมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอด เออเป็นลักษณะนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทำเอง ลำบากคนอื่น เห็นไหม เออ ทำเองใช้เงินตัวเองสิเออใช้เงินตัวเองสิไม่ต้องไปลำบากใคร เพราะว่าไม่ได้ถูกกลั่นแกล้ง เออถ้าถูกกลั่นแกล้งก็ว่าไป คนเอาเรื่องราวหรือเรื่องคดีมายัดให้อ้าวอันนั้นก็ว่าไปช่วยเหลือก็ไม่ผิดหรอกนะถือว่าถูกกลั่นแกล้งเราไม่รู้ตัวมาก่อนแต่นี่คุณเจตนาคุณทำขึ้นมา สร้างเรื่องราวขึ้นมาให้เกิดความ คือลำบากกับตัวเองทำให้ตัวเองลำบาก เออพอตัวเองลำบากแล้วยังไง เออก็เดือดร้อน คนข้างคนข้างๆสิใครก็ได้อะ อ๋อที่เป็น เอฟ ซี เขาก็ต้องช่วยเหลือเขาไหมล่ะช่วยเหลือทนไม่ไหวนะครับก็ต้องขอความกรุณา เอ่อนะครับร้อยสองร้อยนะครับ หรือช่วยๆกันมา <laughs> เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยนะ ถ้าคุณไม่ไปหาเรื่องไม่ไปด่าคนอื่นนะครับนะ เออมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี เออแล้วสังเกตดูนะ เอฟ ซี นะ อยู่ในหน้าจอนี่ห้าวมาก ห้าวมาก เอฟ ซี เอสบอกได้เลยอยู่หน้าจอนี้ห้าว เอฟ ซี ก็เห็นนี่ห้าวมากไม่กลัวใคร เออเป็นเป็นหนึ่งไม่เป็นสองไม่รองใครเขาว่าอย่างนั้น แต่พอขึ้นไปข้างบน นะขึ้นไปข้างบนไปเจอกันที่ข้างบน โอ้โห เอฟ ซี นี่โอ้โหเชื่องเลย นะจากเสือนะกลายเป็นแมวโดยทันทีเลยแมวบ้านด้วยนะไม่ใช่แมวป่าเป็นแมวบ้านเลย เชื่องมาก เออเอาหัวนี่มาถูขาเลยทีเดียว <laughs> เออ เออเอามาถูขาเลยเออนะเชื่องกลายเป็นเชื่องเชื่องไปเลย มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีคนบอกแล้วหลายคนด้วยว่า เขาน่ะเปลี่ยนไป เวลาตัวเองไปเจอเออไปเจอกันอยู่อยู่ที่นัดหมายข้างบนใช่ไหม ให้คนกลางมามาไก่เกลี่ยนะครับ เขาจะคุยดี <laughs> ไม่เหมือนตรงนี้เลยโอ้โหตรงนี้อย่างก็เสือนะเออข้าวอย่างก็โจร เออแต่ไปตรงนั้นน่ะโอ้โหนะ เออเหมือนได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี เกี่ยวกับกิริยามารยาทนะเป็นผู้ดีทีเดียวล่ะมือไม้นี่อ่อนไปหมดนะไหว้สิบแปดตลบยิ่งกว่าบ่อยอีก เอฟ ซี เห็นไหม เดินเข้าร้านเขานี่ยกมือไหว้นี่โอ้โหแทบโค้งแทบติดพื้นเลย เป็นไงอ่ะ มันต่างกันกับกับหน้าจอนะครับข้างหลังนะครับหรือพอมีเรื่องราวมีโดนเข้าแล้วเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี เป็นคนละคนเลย นึกว่าไม่ใช่คนเดิมอ่ะ เขาบอกกันมาหลายคนแล้ว เอฟ ซี ที่ไปเจอกันอ่ะเขาบอกอย่างนี้เลยโอ้โหคนละคนเขาว่า <laughs> เอ๊ะก็แปลกใจวะ เออแต่พอเจอในจอเขานี่โอ้โหอย่างก็กินดีดีไอ้ดีเสือมาห้าวเหลือเกินนะเออ ใช่ครับผม <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยนะ เออ นะไหว้กระทั่งต้นไม้อะนะเออที่มาหาเสียงที่มาขอเสียงอ่ะนะ ไหว้ทุกอย่างเป็นสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงไหว้หมดนะครับ <laughs> โอ้มือมามือเท้าอ่อนจริงๆนะครับ เป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบุคคลที่เขามีสัมมาคารวะ เอฟ ซี นะเอ่อพูดง่ายๆเป็นเหมือนกับการฝึกอบรมเอ่อนั่งนี่โอ้โหอ่อนช้อยทีเดียว เห็นไหมมันต่างกันมาก ไม่เหมือนกับตอนที่ห้าวอยู่ยังไม่ได้เจอคดีไม่เหมือน โอ้โหตอนนั้นนี่ยิ่งกว่าไปกินดีเสือมาอีกโอ้โห ใครเจอใครนี่ตะคอกใส่นะครับโอ้โหวากอย่างก็หนังพูดง่ายๆวากอย่างก็เล่นงิ้วเลย เอออย่างก็งิ้วอ่ะ วากวากอยู่งั้นน่ะนะครับ พอโดนเข้าไปไงโอ้โหครับครับเลยนะไม่มีหลวมเลย ไหว้สวยนะครับ รวยกระเช้า เออเปลี่ยนไปเยอะ เออเหมือนกับที่นั่นน่ะเป็นที่อบรมบ่มนิสัยนะเออ ทำให้จิตใจคนอ่อนโยนขึ้น มากๆไม่ใช่น้อยๆอ่ะไม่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  คือไม่ใช่เล็กๆอ่ะเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ คุณชนธิดานะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี คนเราก็อย่างว่าเนาะมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะนิสัยคนเรามันเป็นอย่างนั้น เขาเป็นคนแบบนั้น เขาต้องการเอาชนะยิ่งเอาชนะในช่องได้เนี่ยโอ้ยนะครับเหมือนเป็นมหาอำนาจ เออเห็นไหมยิ่งมีคนเชียร์นะโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมัน มันฝั่งเชียร์อยู่แล้วด้วยนะ มันไม่เคยตักเตือนลูกพี่เลย นะ ลูกพี่ห้าวยังไงก็เชียร์อย่างเดียวเลยโอ้ลูกพี่ทำถูกถูกแล้วลูกพี่อย่างเงี้ยจะบอกงั้นตลอดประจำนะครับ เออ เห็นใครก็ขู่ฟ่อฟ่อใส่เลย แย่นะคนแบบนี้นะ เอฟ ซี แย่มากๆนะ สังคมไม่สงบก็เป็นแบบนี้สังคมโซเชียลไม่สงบก็เพราะพวกนี้ เออ ไม่รู้คอนเทนต์หรือเปล่า ถูกต้องครับผมไม่เตือนไม่ได้อยู่แล้ว เหมือนเอาถ้าเตือนใช่ไหมเอาน้ำมันอ่ะไปราดบนกองไฟ เอฟ ซี นะยิ่งเตือนก็ยิ่งยุเออ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ บอกยาเนี่ยเหมือนบอกให้ไปให้สู้บอกยา อย่าไปนะ ไม่ได้เหมือนยิ่งผลักผลักให้ไปใหญ่ เขาโดนเขาเป็นลักษณะนั้นนะครับเขาไม่เคยกลัว เออไม่มีกลัวตอนนั้นเขาต้อง โชว์นะครับ โชว์ศักยภาพนะครับ ว่าเขานี่นะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองครับไม่รองใครเขาว่างั้น พอโดนคดีมาเป็นไงโอ้โห เป็นคนละคนเลย เออไม่รู้ว่าคนนี้ไปเรียนกิริยามารยาทมาจากไหน ทำไมมันเรียบร้อยจังมันทำไมมันนอบน้อมจัง นะ มือนี่ไม่ห่างจากตัวเลยนะครับมือจะยืนนิ่งนะสงบเออ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาเป็นมิตรไปซะอย่างนั้นนะ คนพวกนี้เขาเปลี่ยนอารมณ์ได้ดีมากนะบอกได้เลย เปลี่ยนเรื่องราวได้ดีมากพอรู้จะโดนเป็นไงพูดพ่อขึ้นมาสังเกตนะ เอฟ ซี ก็เห็นนี่นะครับ พอรู้ว่าจะโดนคดงคดีเนี่ยโอ้ยลุงดีอย่างงู้นนะครับลุงก็ดีอย่างนี้เนาะลุงเขานิสัยดีนะเขาเป็นคนสายบุญนะเขาชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เนี่ยเออวันนั้นไม่รู้ผีผีไม่สิงด้วย